เป่าฮื้อน้ำแดงราคาหลักร้อย เมนูติ่มซำหลากหลายไม่ต้องไปกินไกลถึงฮ่องกงอยู่ที่เยาวราชก็มีนะทุกคนพากินวันนี้เราอยู่ที่ซอยเจริญกรุง
ชอบ
สิบหก ย่านวัดมังกรเยาวราชจะพาทุกคนมากินติ่มซำที่ร้านเฉินติ่มซำกันร้านเฉินติ่มซำเป็นร้านติ่มซำเก่าแก่ที่อยู่คู่ตลาดเล่งบวยเอี๊ยะเยาวราชมากว่า แปดสิบ ปี นอกจากติ่มซำเขายังมีกระเพาะปลาน้ำแดงเป็ดย่างหมูแดงต่างๆ จุดเด่นของร้านนี้หน้าร้านจะมีติ่มซำวางเรียงรายเยอะมากน่ากินสุดๆ หลักๆของร้านนี้จะเน้นพวกเมนูติ่มซำและอาหารจีนอีกมากมาย ด้วยความเป็นร้านในตำนานย่านเยาวราชจึงยิ่งต้องใส่ใจและคัดสรรวัตถุดิบซึ่งเทียบกับราคาคือคุ้มค่ามาก เปิดเมนูแรกด้วยเป่าฮื้อน้ำแดงหม้อนี้เพียงแค่ สามร้อย บาท รสชาติน้ำแดงเข้มข้นสไตล์จีนอร่อยอ่ะ มาแล้วต้องสั่งบะหมี่เป็ดย่างเกี๊ยวกุ้งปูแห้งจานนี้ก็เพียงแค่ หนึ่งร้อย บาท เส้นนุ่มๆโรยด้วยเนื้อปูเน้นๆราดด้วยน้ำเป็ดย่างอร่อยกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเพิ่ม สายข้าวต้องโดนข้าวหมูแดงหมูกรอบจานนี้ แปดสิบ บาท หมูแดงหมักมาจนนุ่มเข้าเนื้อหมูกรอบก็กรอบนอกนุ่มในอืมเด็ดของทานเล่นอย่างฟองเต้าหู้ทอดไส้กุ้งจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยกัดเข้าไปเจอกุ้งใหญ่เต็มคำฟินสุดๆที่เด็ดอีกจานก็ต้องก๋วยเตี๋ยวหลอดหอยเชลล์ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนถัดมาพวกติ่มซำขนมจีบกุ้งจีบปูฮะเก๋าต่างๆทุกอย่างทางร้านคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดีอร่อยสดใหม่เต็มปากเต็มคำราคาเริ่มต้นก็แค่เข่งละ สี่สิบ บาทเท่านั้นในส่วนของซาลาเปาก็มีหลากหลายไส้ทั้งไส้หมูสับครีมหรือหมูแดงลูกอย่างใหญ่แป้งนุ่มไส้เยอะราคาเพียงแค่ลูกละ ยี่สิบห้า บาทเองคนชอบติ่มซำอาหารจีนต้องห้ามพลาดตามมากินกันได้ที่เฉินติ่มซำเยาวราชนะ